วิธีสังเกตสารเสริมประสิทธิภาพที่ดี
ในการฉีดพ่นปุ๋ย สารกำจัดศัตรูพืช หรือสารกำจัดแมลงที่ฉีดพ่นทางใบ เกษตรกรส่วนใหญ่มักประสบปัญหาในการฉีดพ่น เพราะสารที่ฉีดพ่นไปเหล่านั้น ไม่เปียกที่ผิวใบพืช ซึ่งก็จะส่งผลโดยตรงต่อการออกฤทธิ์ของสารต่างๆ เหล่านี้ ไม่เต็มประสิทธิภาพ และยังต้องใช้ในปริมาณมาก หลายคนจึงใช้สารเสริมประสิทธิภาพเพื่อช่วยเพิ่มการออกฤทธิ์ให้ได้มากขึ้น สารเสริมประสิทธิภาพก็คือสารที่ช่วยลดแรงตึงผิวของน้ำและสารละลาย เพื่อให้การฉีดพ่นทางใบ เกิดการเกาะติดที่ผิวใบพืชได้ดีขึ้น สารเสริมประสิทธิภาพที่ดีจะช่วยลดมุมสัมผัสระหว่างหยดน้ำกับผิวใบพืชทำให้การใช้สารต่างๆที่ฉีดพ่นทางใบออกฤทธิ์ได้ดีมากขึ้น แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าสารเสริมประสิทธิภาพที่ดีควรมีคุณสมบัติอย่างไรจำง่ายๆนะคะ มีอยู่ 3 ข้อ 1. เป็นสารลดแรงตึงผิว ช่วยลดแรงตึงผิวของน้ำช่วยเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสในน้ำแต่ละหยด 2. เป็นสารที่ช่วยเพิ่มความหนืด ช่วยให้ละอองสารละลายเกาะติดที่ผิวใบพืชได้แน่นขึ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้สารต่างๆที่ฉีดพ่นลงไป 3. เป็นสารเร่งการออกฤทธิ์มีผลต่อการซึมผ่านไขเคลือบผิวใบพืช เราได้รู้จักคุณสมบัติของสารเสริมประสิทธิภาพที่ดีไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า80 ของ Amway คืออะไร และมีประสิทธิภาพอย่างไรบ้าง สารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า80 จะช่วยในเรื่องของการฉีดพ่นสารต่างๆทางใบ ให้ทำงานได้ดี และมีประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้น ส่วนประกอบของแอปซ่า80 ประกอบด้วยสารออกฤทธิ์อัลคิล อะริล อัลคอกซิเลต และกรดไขมันอิสระต่างๆ 80% และอีก 20% เป็นสารประกอบอื่นๆ หลังจากที่เราได้รู้จักส่วนประกอบกันไปแล้วนะคะ เราจะมาดูลักษณะและข้อมูลจำเพาะของสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า80 กันบ้างค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ลักษณะทางกายภาพของสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า80 มีสีเหลืองอ่อนใส เป็นของเหลวไม่เหนียวหนืด การเกิดฟองต่ำ การละลายรวดเร็วและสมบูรณ์ สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพ มีค่าความเป็นกรดเป็นด่างหรือว่าค่า pH อยู่ที่ 6.5 ถึง 8 อายุการใช้งานเก็บได้นานถึง 4 ปี และนั่นคือลักษณะโดยทั่วๆไปของสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า80 ค่ะ ทีนี้เรามาดูคุณประโยชน์ของสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า80 กันบ้างค่ะ ว่าตรงกับลักษณะของสารเสริมประสิทธิภาพที่ดีหรือไม่
เรามาดูคุณประโยชน์ข้อแรกกันครับ แอปซ่า 80 เป็นสารช่วยแผ่กระจาย ช่วยลดแรงตึงผิวของน้ำ เมื่อใช้ผสมกับสารฉีดพ่นทางใบ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย สารกำจัดศัตรูพืช หรือสารกำจัดแมลงที่ฉีดพ่นทางใบ จะช่วยทำให้หยดละอองน้ำที่ฉีดพ่นแผ่กระจายตัว และเกาะติดครอบคลุมไปทั่วผิวใบ ส่งผลให้การออกฤทธิ์ของสารที่ฉีดพ่นมีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้อที่ 2 แอปซ่า 80 ช่วยจัดการปัญหาการผสมยาและสารเคมี เพราะว่าสารกำจัดศัตรูพืช หรือสารกำจัดแมลงหลายชนิด อยู่ในรูปของสารเข้มข้น ที่มีน้ำมันหรือผงแป้งเป็นองค์ประกอบ เมื่อผสมสารเหล่านี้กับน้ำจะทำให้เกิดการแยกชั้น หรือตกตะกอนเกิดขึ้น เมื่อนำไปใช้จะส่งผลให้การออกฤทธิ์ของสารที่ฉีดพ่นไม่เต็มประสิทธิภาพ หากเราเติมแอปซ่า 80 ลงไปผสมในการฉีดพ่นทุกครั้งแอปซ่า 80 จะช่วยให้สารต่างๆ เหล่านี้กระจายตัวในน้ำได้ดีขึ้น ทำให้ปัญหาการแยกตัวของสารกับน้ำหมดไป ประโยชน์ข้อต่อไป นอกจากแอปซ่า 80 จะช่วยให้สารต่างๆ เกาะติดที่ผิวใบพืชแล้ว แอปซ่า 80 ยังมีประโยชน์ในการเร่งการดูดซึมอีกด้วย นั่นคือ ช่วยให้สารที่ฉีดพ่นดูดซึมเข้าสู่เนื้อเยื่อพืชได้อย่างรวดเร็ว ทำให้การออกฤทธิ์ดีมีประสิทธิภาพ ประโยชน์ข้อสุดท้าย เมื่อนำแอปซ่า 80 มาใช้ทางดิน จะช่วยเร่งการแทรกซึมน้ำลงสู่ดิน เพราะแอปซ่า 80 สามารถลดแรงตึงผิวของน้ำ จึงช่วยให้น้ำแทรกซึมลงสู่ชั้นดินได้เร็วขึ้น ช่วยในการซึมซับน้ำและการอุ้มน้ำ เนื่องจากดินแต่ละชนิดมีคุณสมบัติแตกต่างกัน บางชนิดอัดแน่น หรือไม่ดูดซึมน้ำ แอปซ่า 80 จะช่วยให้น้ำซึมผ่านชั้นดินได้ดี ช่วยในการอุ้มน้ำ ทำให้ดินอุ้มน้ำได้ดีขึ้น มีประโยชน์ต่อการเพาะปลูก
นอกจากนั้นสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 ยังมีคุณสมบัติเป็นสารที่ไม่มีฤทธิ์ในการกัดกร่อนโลหะ ดังนั้นจะช่วยปกป้องหัวฉีดและอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ทางการเกษตรอื่น ๆ ที่เป็นโลหะไม่ให้เกิดสนิมหรือเกิดการผุกร่อน สารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 ยังช่วยไม่ให้เกิดการอุดตันของหัวฉีด ช่วยให้การดูแลรักษาอุปกรณ์นั้นง่ายขึ้น และสุดท้ายนะคะ สารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 มีความเข้มข้นสูง ใช้เพียง 2-5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร จะช่วยให้เกษตรกรประหยัดเงินได้มากขึ้นอีกด้วย เห็นถึงประโยชน์ของสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 กันแล้วนะคะ อย่างที่เราทราบกันสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 สามารถใช้ได้ทั้งทางดินและทางใบ กรณีใช้ทางใบเมื่อผสมกับสารฉีดพ่นทางใบชนิดต่างๆ สารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 จะช่วยจัดการปัญหาในการผสมยาหรือสารเคมี ช่วยในเรื่องของการเกาะติดและก็เคลือบผิวใบพืช รวมถึงเร่งการดูดซึมสารต่างๆ เข้าสู่เนื้อเยื่อพืชได้อย่างรวดเร็ว กรณีใช้ทางดิน สารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 จะช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินทำให้การซึมซับและการอุ้มน้ำของดินดีขึ้น อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งก่อนการฉีดพ่นสารต่างๆ ทางใบ อย่าลืมเติมสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 เข้าไปด้วย จะได้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการฉีดพ่นให้ดียิ่งขึ้น และหากต้องการปรับปรุงดินให้มีความชุ่มชื้น ดูดซับน้ำได้อย่างรวดเร็ว เราสามารถใช้สารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 ทางดินได้เช่นเดียวกันค่ะ